โอเคครับผมเรียกว่าขอกล่าวสวัสดีครับทุกคนผมก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel เกมผมเรียกว่าอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วแบบมีชื่อว่า Thai bbq Tycoon นะครับผม เดี๋ยวผมก็ปิดเลยนะฮะ เหมือนเดิมครับผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ทำการพัฒนาร้านไปแล้วนะฮะ ตอนนี้นะผมก็ทำการเอ่อ บริการลูกค้าเหมือนเดิมครับหลังตอนนี้ผมได้ทำชั้นสองแล้วนะฮะ เชิญครับคุณลูกค้า ลูกค้าลูกค้าอาจจะเต็มนิดนึงนะฮะ โอ้พูดมาถึงลูกค้ากินเร็วมากเลยครับดูสิเงินเต็ม โอเค ผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปเสิร์ฟเสิร์ฟหม้อบนนั้นก่อนนะฮะ มาแล้วครับ เชิญเชิญครับคุณลูกค้า อ่าเชิญครับคุณลูกค้าอ่า เชิญครับ มีคนไหนยังไม่ได้บ้างครับได้หมดแล้วเนาะ โอเค งั้นผมงั้นงั้นผมเก็บตังค์เลยนะครับเก็บตังค์เลยนะครับ อ่าโต๊ะนี้เสร็จแล้วนะครับสองโต๊ะเสร็จแล้ว อ๋อโต๊ะนี้เสร็จแล้วครับโต๊ะนี้เสร็จแล้วเอาไปเก็บ เอาเก็บเก็บ ให้หมดเลยนะครับ ให้หมดเอาให้หมดเลย เก็บเซิร์ฟยังไม่ได้เก็บตรงนั้นเลย เก็บเออเก็บอ่า นะ <laughs> ครับ ช่วยกันเก็บกันเก็บตังค์ คนละไม้คนละมือ อ่ะคนละไม้คนละมือนะเชฟไป เหมือนเดิมครับทุกคนครับเราก็จะเชิญลูกค้ามาเหมือนเดิมนะครับ อ่าเชิญลูกค้ามาเหมือนเดิมครับอ่าเชิญมาเลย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  อ่าเชิญมาเลยครับอ่าเชิญมาเลยเชิญครับผมเชิญครับเชิญครับรุ่นลูกค้าครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับโอเคครับลูกค้าครับลูกเอ่อโต๊ะเต็มแล้วครับ โอเคคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เราต้องไปนี่แล้วครับมา เออ วาง วาง ไปเออวาง วางไป ไป ได้เลย ช่วยกันจัดโต๊ะกันเฮ้ยเดี๋ยว ช่วยเดี๋ยวเราช่วยมา เราจะได้เสร็จไวๆ เออเดี๋ยวจะได้เสร็จไวๆเออช่วยกัน อ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนละไม้คนละมืออ่าช่วยกัน เออโอเคช่วยกัน แข่งกด โอเคมาแล้วนะครับ อ๋อโอเคมีลูกค้าคนหนึ่งกินเสร็จแล้วนะครับ อ๋อโอ้โอ้สองโต๊ะเลยนะครับโอเคเก็บเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับ ก็โอเคได้มาครับอีกคนหนึ่งนะครับโอเคเก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์เอาเก็บตังค์ เอาเก็บตังค์เอาเก็บตังค์ อ่าเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับ ไม่ไม่มีเก็บเอาเอาเก็บเองก็ได้ ห้องน้ำเราทำเสร็จ เอ้ยยัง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 ทำไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จ ทำไม่เสร็จ สงสัยวันนี้คงเป็น part แน่ๆว่าสงสัยคงเป็น part แน่ๆเลยวันนี้นะครับ เฮ้ยเก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์เออนี่แหละเก็บตังค์เรียบร้อยครับครับโอเคผู้ชมครับผมว่าสงสัยวันนี้คงเป็น part แน่ๆเลยเนาะ เชิญครับ เชิญครับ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  เชิญเลยครับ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  เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับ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 โอเคครับคุณผู้หญิงครับรอก่อนนะครับร้านเต็มแล้วครับ ไปครับ วิ่งขึ้นไปนะครับ โอเค ได้แล้วครับ table ไป วาง วาง มีเท่าไหร่วางให้หมด โอ้ย พอดีเลย เงินหมดพอดี สวย เอ้ย เงิน เอ้ย มัน มันเงินไม่ถึง อ่ะ มา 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 เรา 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 เราช่วย เราช่วยจัดมา ช่วยจัด มา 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 เราช่วย เราช่วยเชฟ มา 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 เราช่วย เราช่วย วันนี้ วัน วัน วันนี้ผมว่ากว่า กว่าจะสร้างร้านเสร็จนี่สงสัยคงแบบเป็น part นะครับ ผมว่า เอา วาง จาน ไป เอาวาง เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเก็บจานก่อนนะครับ ไป เก็บตังค์ เอาเก็บตังค์ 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 มีเท่าไหร่เก็บให้หมด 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 เก็บให้หมดเลย เออ เก็บ เก็บ เอาเก็บ เก็บให้หมด โอเค มีตรงไหนแล้วบ้าง มีตรงไหนบ้าง โอเค ตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เก็บ อ้าว เก็บ อ่ะ โอ้ เก็บ เก็บ อ้าว เก็บให้หมดครับ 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 อ้าว เก็บให้หมด โอเค เอา เอา เอาไปซื้อ เอา เอามีอะไร เอาเหยียบ เอา โอเค เหยียบ เหยียบ เอา โอเค คุณผู้ชมครับ ตังค์ไม่พอนะครับ ตังค์ไม่พอ โอเคครับ เราจะทำการเชิญลูกค้ามาเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะเชิญลูกค้ามาเหมือนเดิมนะครับ อ่า เชิญมาเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมครับ เชิญมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค เชิญครับ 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 โอ้ โทษทีครับ เอ่อ โต๊ะเต็มพอดีเลยครับ ช่วยกันเก็บครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ผมว่า ผมว่าแมปมันน่าจะมี เอ่อ ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าโอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมผมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคกับคุณนิ้วผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ